จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับที่ทำให้มียอดผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นโดยภาครัฐนะครับเดินหน้าจัดสรรวัคซีนป้องกันโควิด -19 และก็มีการกระจายมายังพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศไทยนะครับ เพื่อเป็นการสร้างระบบภูมิคุ้มกันหมู่และลดความรุนแรงของการแพร่ระบาดโดยจังหวัดชลบุรีนะครับได้บริหารจัดการกระจายและก็ทยอยจัดส่งวัคซีนล็อตสำคัญนะครับให้กับประชาชนกลุ่มที่รับการคัดสรรตามความเหมาะสมกับสถานการณ์ในขณะนี้ ล่าสุดนะครับมีรายงานว่าสำหรับวัคซีนป้องกันโควิด -19 ในส่วนของวัคซีนแอสตร้าเซเนกานะครับสำหรับผู้สูงอายุกลุ่มผู้ป่วย7โรครุนแรงและกลุ่มพื้นที่เสี่ยงที่มีการแพร่ระบาดตามที่ได้มีการลงทะเบียนผ่านระบบไปก่อนหน้านี้แล้วถูกจัดสรรมาให้บริการกับประชาชนชาวเมืองพัทยาแล้วนะครับรวมกว่า 1,621 โดส พบว่าประชาชนนะครับที่มีรายชื่อก็เดินทางมารับบริการฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลเมืองพัทยาตั้งแต่ช่วงเช้านะครับสำหรับวัคซีนแอสตร้าเซเนกาที่ได้มาในวันนี้จำนวน 1,007 โดสนะครับจะ ถูกนำไปให้บริการกับประชาชนที่ลงทะเบียนผ่านระบบหมอพร้อมและอีก 614 โดสทางสาธารณสุขจังหวัดชลบุรีนะครับได้จัดสรรให้บริการกับประชาชนผู้ประกอบการในทุกตลาดทั่วเมืองพัทยาซึ่งก็จะครอบคลุมตามกลุ่มเป้าหมายนะครับเพื่อเป็นการลดการแพร่ระบาดในกลุ่มคลัสเตอร์ผู้ประกอบการตลาดตามเป้าหมายของการลดการแพร่ระบาดของจังหวัดชลบุรี นายสนธยาคุณปลื้มนะครับนายกเมืองพัทยาท่านก็ลงพื้นที่ไปสังเกตการณ์ในครั้งนี้ด้วยก็เลยให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าว BTV นะครับ บอกว่าหลังจาก ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจพี่น้องประชาชนที่เข้ารับบริการฉีดวัคซีนและเยี่ยมชมการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์ก็มีการบอกว่าวัคซีนแอสตร้าเซเนกาในล็อตนี้ให้บริการ2วันก็คือวันที่8และวันที่9กรกฎาคมนะครับโดยให้บริการสำหรับประชาชนที่ลงทะเบียนผ่านระบบหมอพร้อมและกลุ่มพื้นที่ตลาดทั่วเมืองพัทยาประมาณ20กว่าแห่ง ซึ่งก็จะเริ่มที่4ตลาดก่อนนะครับก็คือตลาดทางรถไฟหนองเกตใหญ่ตลาดลานโพนาเกลือตลาดใหม่นาเกลือและตลาดอมรนาเกลือนะครับ และสำหรับในวันที่9นะครับก็จะเป็นการเก็บตกของล็อตนี้นะครับและล็อตต่อไปในวันที่13กรกฎาคมนี้จะมีวัคซีนถูกจัดสรรมาอีกครั้งหนึ่งให้กับผู้ประกอบการตลาดในเมืองพัทยาที่เหลืออีก16แห่งนะครับ โดยบรรยากาศที่โรงพยาบาลเมืองพัทยานะครับก็ มีประชาชนนะครับที่ลงทะเบียนไว้เดินทางมารับกันอย่างล้นหลามเลย ก็มีประชาชนนะครับที่เดินทางมายืนรอ บางคนก็นั่งรอนะครับ แล้วก็มีการเข้าคิวฉีดวัคซีนกันอย่างคึกคัก ประชาชนผู้มีสิทธิ์นะครับก็พากันเดินทางมารอรับกันตั้งแต่ช่วงเช้าแล้ว ทั้งนี้เมืองพัทยานะครับได้รับการจัดสรรมาประมาณ 1,700 โดสทำให้ประชาชนบางคนนะครับเกิดความกลัวว่าจะไม่รับการฉีดวัคซีนก็เลยมายืนรอบริเวณด้านหน้าโรงพยาบาลตั้งแต่ช่วงเช้า แต่อย่างไรก็ตามนะครับจากการที่มีชาวบ้านลงทะเบียนในแอปหมอพร้อมไว้นะครับแล้วก็ได้รับสิทธิ์บางรายนะครับไม่พร้อมที่จะมาฉีดก็มีการแจ้งว่าลงทะเบียนแล้วนะครับ แต่ต้องการ วัคซีนซิโนฟาร์ม ก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละบุคคลนะครับเมืองพัทยาก็พร้อม ซึ่งก็มีส่วนหนึ่งนะครับแจ้งความประสงค์ในการรอวัคซีนซิโนฟาร์มนะครับส่วนหนึ่งก็รับทราบพร้อมขอบคุณนายกเมืองพัทยาและทีมงานที่แจ้งให้รับทราบข่าวสารข้อมูลต่างๆ ทางด้านของนายมาโนชหนองใหญ่ก็ได้บอกว่าสำหรับวันนี้เป็นการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนที่ลงทะเบียนในแอปหมอพร้อม ระหว่างวันที่ 1-5 กรกฎาคมทำให้ประชาชนนะครับที่ลงทะเบียนไว้กลัวว่าจะไม่ได้ฉีด ก็เลยทำให้โรงพยาบาลเมืองพัทยาในช่วงเช้านะครับมีประชาชนเป็นจำนวนมากนะครับมาลงทะเบียนเพื่อขอรับคิว ทำให้เกิดความชุลมุนเล็กน้อยแต่ทางเมืองพัทยานะครับก็ฉีดให้ประชาชนในช่วงเช้าได้400กว่าคนแล้วสำหรับวันนี้นะครับไม่ได้ฉีดของหมอพร้อมเพียงอย่างเดียวนะมีการเพิ่มการฉีดของกลุ่มเสี่ยงตามตลาดต่างๆ4ตลาดที่บอกไว้เมื่อสักครู่ด้วยนะครับที่มีการปิดตลาดไปเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาโดยกลุ่มเสี่ยงของตลาดเนี่ย เดินทางมาเข้ารับการฉีดวัคซีน600กว่าคน โดยในวันนี้ทางโรงพยาบาลเมืองพัทยาฉีดวัคซีนให้กับประชาชนจำนวน 1,700 คนซึ่งเป็นวัคซีนแอสตราเซเนกาทั้งหมดสำหรับประชาชนที่ลงทะเบียนในแอปหมอพร้อมนะครับและก็มีการเลื่อนมาฉีด วัคซีนรวมกันก็อยากให้ประชาชนเดินทางมาฉีดวัคซีนตามวันและเวลาที่ลงทะเบียนไว้จะดีกว่านะครับเพื่อความสะดวกของตนเองและของเจ้าหน้าที่ด้วยครับ
ก็มาจากสองส่วน ก็คือจากผู้ที่ลงทะเบียนหมอพร้อมในวันที่1ถึงวันที่5นะครับที่มาฉีดนะครับ ซึ่งมีจำนวนประมาณ พันกว่าคนนะครับวันนี้เนี่ยหมอพร้อมประมาณ1,007 คน นะครับ แล้วก็จากตลาดสี่ตลาดก็คือตลาด ซอยหนองเกตใหญ่นะครับข้างทางรถไฟนะฮะตลาดลานโพตลาดใหม่นาเกลือแล้วก็ตลาดอมรตรงนั้นอีกประมาณ600ประมาณ614ทั้งหมดวันนี้ที่ฉีดทั้งหมดก็ประมาณ 1,603 1,621 คน นะครับตามที่มีรายชื่อแล้วก็มีการโทรติดตามนะครับแล้วก็ตอบรับในการที่จะเข้ามาฉีดวัคซีนในครั้งนี้นะครับซึ่งก็เป็น ในส่วนของแอสตรา